ครับหลังจากเราแวะทานอาหารผมก็ขอถ่าย จุดนี้เป็นจุดที่สวยเหมือนกันนะครับก็คือมีแม่น้ำ ลำธารไหลผ่านตรงนี้ระหว่างขึ้นนะครับ เราก็เดินผ่านมันไปนะครับ เนี่ยครับ แต่ทางจะค่อนข้างจะชันนิดนึง แต่ก็เดินไม่ยากนะครับค่อยๆเดินไป เนี่ยครับเนี่ยครับ น้ำใสมากนะครับตรงนี้น้ำใสมาก
ก่อนไปทางนี้ครับ สมัยก่อนเลยนะ ไปที่
อ๋อ
ทางเก่า
ทางเก่าเขาบอกทางเก่า นี่ทางใหม่นะครับ น้ำใสแจ๋วเลยชอบมากเลยครับ นี่ขึ้นทางชันแล้วนะครับทางชันมาก ลูกหาบที่นี่ก็จะเป็นตะกร้าสานนะครับสะพายหลังไปจะไม่เหมือนที่ภูสอยดาวหรือภูกระดึงนะครับ เนี่ยครับจะเป็นตะกร้าสานตะกร้าไม้ไผ่สานอย่างนี้นะครับ นี่สมาชิกโบกมือหน่อย
น้ำมันเครื่องแห้งยัง
ไปก่อนไปก่อน
ยังครับยังใช่ไหม
ไปก่อนไปก่อนสมาชิกโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย อย่าทำหน้าเหนื่อยอย่าทำท่าเหนื่อย ส่งเสียงหน่อยแล้ว โอเคครับจุดนี้ก็สวยนะครับที่เราเดินผ่านมา ทางชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของนักท่องเที่ยวนะครับ เรามาวันที่ 19 สิงหานะครับก็ฝนก็ ตกบ้างหยุดบ้างนะครับสลับกันไป ลูกหาบที่นี่ก็มีให้แบกนะครับแต่ ส่วนใหญ่เราก็จะแบกกันเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมถ่ายต่อด้านหน้านะครับสวัสดีครับ อันนี้จราจรเริ่มติดแล้วครับ